ดำก็ไม่หนักหัวใครถึงบ้านนอกแล้วไงไม่เห็นต้องมาด่า ไม่สวยและไม่รวยเส้นสายจนก็เจียมหัว
นี่นางมะลิ เอ็งห้ามหลุดปากเรื่องนางน้อยมันตาบอดเลยนะ
แล้วทำไมฉันจะพูดไม่ได้แม่ ก็นางน้อยมันตาบอดจริงๆอะ
นี่ พูดให้มันเบาๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยวย่าก็ได้ยินหรอก
ย่าได้ยินแล้วไงแม่ฉันไม่เห็นจะสนใจเลย
ไม่สนไม่ได้นะเว้ยแกก็รู้ดีว่าย่ารักนางน้อยมันแค่ไหนและถ้าหากว่าย่ารู้ก็จะเสียใจและถ้านางน้อยรู้อีกมันก็จะเสียใจยิ่งขึ้นไปอีก
แล้วทำไมทุกคนต้องให้ความสำคัญกับนางน้อยอะไรมันมากขนาดนี้ด้วยแม่
นางโง่ จำใส่สมองเอาไว้สิที่แกมีที่ซุกหัวนอนอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่เพราะนางน้อยหรอกเหรอฮะมันเอาเงินมาช่วยใช้หนี้จำไม่ได้หรือไงถ้าไม่มีนางน้อยเนี่ยนะป่านนี้ไปนอนวัดกันหมดแล้ว แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ นางน้อยมันตาบอดแบบเนี้ย ฉันก็ต้องเป็นผู้จัดการมรดก
อะไรนะแม่ ผู้จัดการมรดกอะไร แม่ ตื่นเถอะแม่ตื่นจ้ะ
อืม นางโง่มีแม่ฉลาดฉลาดอย่างนี้ยังไม่สำนึกอีกฮะ
โอ้
โอ้
โถเอ้ย น้อยเอ้ย เวรกรรมอะไรของเองเนี่ย ถึงต้องมาตาบอดไปอีกคน
ฉันว่าพี่ควรตัดใจอย่างน้อยได้แล้วนะ
ไม่ได้หรอก ข้าต้องดูแลน้อย ข้าให้สัญญากับน้อยเอาไปแล้ว
นี่พี่คิดจะเป็นพญาเทครัวรวบทั้งพี่ทั้งน้องเลยหรือไง
เอ็งไม่เข้าใจข้าหรอก
ทำไมจะไม่เข้าใจ ฉันน่ะรู้ว่าพี่รักน้อยแต่พี่ก็ต้องรับผิดชอบลูกในท้องของมะลิใช่ไหม
แล้วจะให้ข้าทำยังไงวะ
ทำในสิ่งที่ถูกต้องไงพี่ ไม่ใช่ทำตามหัวใจตัวเองเพราะว่าถ้าพี่ทำตามหัวใจตัวเองอ่ะ ไม่ใช่แค่พี่ที่ถูกประณาม น้อยก็โดนด้วย ถ้าพี่อยากปกป้องน้อยจริงๆอ่ะฉันว่าพี่ไม่ควรเข้าใกล้น้อยนะ เชื่อฉันสิไปนอนดีกว่าพี่
จริงหรือเปล่าครับที่คุณน้อยตาบอดนะครับ
เออแล้วถ้าน้อยตาบอดจริงๆ อนาคตในวงการของน้อยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
แล้วตอนนี้คุณน้อยอยู่ที่ไหนคะ
จะมีการแถลงข่าวหรือเปล่าคะ
ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ คือตอนนี้ทางเสียงทองของเรายังไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์นะคะ เอาไว้เราพร้อมจะแถลงข่าวเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวซันนี่จะรีบแจ้งให้พี่ๆทราบเลยนะคะ นะคะ อย่าเพิ่งถามเลยดีกว่านะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยค่ะยังไม่สัมภาษณ์
เป็นเพราะอะไรรู้เปล่าคะ
นักข่าวพวกนี้ไม่รู้เขียนมาได้ยังไงนะคะว่าเราฉีกสัญญากับน้อย ถ้าจะเขียนข่าวใส่ไข่ไม่มีข้อเท็จจริงกันขนาดนี้น่าจะเปลี่ยนอาชีพไปเขียนนิยายดีกว่านะคะ
เดี๋ยวข่าวใหม่ออกมา เรื่องของเราก็เงียบเองแหละ
แต่มีค่ะซันนี่ว่าเราจัดแถลงข่าวกันหน่อยดีกว่าไหมคะ ยิ่งเราไม่ทำอะไรเลยแบบนี้พวกนักข่าวก็จะเขียนกันไปต่างๆนานาบริษัทเราจะเสียชื่อเอานะคะ
อืม ใช่ ว่าแต่ว่า น้อยรู้เรื่องข่าวแล้วหรือยัง โอ๊ยป่านนี้จะคิดมากไปถึงไหนแล้วเนี่ย ฉันว่าฉันคงต้องไปหาน้อยด้วยตัวเองแล้วล่ะ ส่วนเรื่องงานแถลงข่าวซันนี่เธอจัดการได้เลย
ดีงามค่ะแบบนี้
กับข้าวถูกปากแล้ววันนี้
ไก่ทอดพี่เขียวอร่อยมากเลยจ้ะ
อย่าพูดอย่าพูด
ทำไมอ่ะ
พูดแล้วเดี๋ยวไปเติมเลยเติมเติม
จะหมดแล้วเหรอ
เปล่าเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวไปเอามาใหม่ให้
ตอบใจจ้ะ
เออกินเยอะๆกินเยอะๆเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาน้อย เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าอย่าอย่าจับอย่าจับอย่าจับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติม
ขอโทษนะจ๊ะพี่เขียว เปียกหมดเลยใช่ไหม
ไม่นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เช็ด พี่เช็ดเดี๋ยวพี่เช็ดโอ้ เปียกเปียก
นี่น้อยกลายมาเป็นภาระพี่เขียวอีกคนเหรอเนี่ย
โอ้ยไม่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 
ถ้ารู้ตัวว่าเป็นภาระให้คนอื่น แล้วยังกล้าหน้าหนาอยู่แบบนี้เหรอ
อ้าว ทำไมปากหมาแบบนี้ล่ะ ไอ้น้อยมันก็น้องแกไม่เหรอมาลิอะ
ยังกับมันนับฉันเป็นพี่ แหม ตอนดังไม่เคยเห็นหัวใคร พอตกอับเลยอยากจะให้คนอื่นเขามาเห็นหัวเลยนางน้อย ง่ายไปมั้ง อ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งนะ แกอย่ายุ่งกับพี่น้ำโมล่ะ พี่น้ำโมคนที่แกเคยเฉดหัวไง ตอนเนี้ย เขากลายมาเป็นพี่เขยแกแล้วนะ แกจำใส่หัวแกไว้ด้วยล่ะ
โอ้ย ไม่ต้องไปฟังมันไม่ต้องไปฟังมันน้อย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่เขียว ก็คงจริงอย่างที่พี่มะลิว่านั่นแหละจ้ะ
มันมันบ้าจริงเลยนางมะลิเนี่ย
กินไก่ต่อดีกว่า
เออเออดีไม่ต้องไปฟังมัน เอาพี่ต้องไป ยังไม่ได้เติมไก่เลย
หยุดนะพี่นโม มะลิไม่ให้พี่นโมไป
โอ้โหมะลิ
พี่นโม พี่นโมก็รู้ว่าชาวบ้านเขารู้กันหมดแล้วอะว่าพี่นโมกับฉันกำลังจะมีลูกด้วยกันอะ เพราะฉะนั้นฉันไม่ยอมให้พี่นโมไปหานางน้อยเด็ดขาด
ทำไมมันจะไม่ได้มะลิ นี่มะลิ พี่ว่ามะลิต้องเข้าใจอะไรผิดแน่ๆมะลิฟังพี่นะ พี่ให้สัญญากับน้อยเอาไว้ ว่าพี่จะดูแลน้อยให้ดีที่สุด
เจ็บรถช้ำบ้างเหรอพี่นโม อย่ายอมเป็นควายให้มันหลอกอีกเลย นางน้อยมันทำกับพี่ไว้ขนาดไหนพี่จำไม่ได้หรือไง
พี่ก็ทำกับน้อยเหมือนกัน นี่มะลิ อย่าเห็นแก่ตัวนักเลยนะ ช่วยเสียสละให้คนอื่นเขาบ้างเหอะ ทำไมไม่ทำตัวน่ารักบ้างฮะมะลิ ถ้ามะลิทำตัวน่ารักเนี่ยมันไม่มีใครหรอกนะที่จะไม่รักมะลิ เชื่อพี่เหอะ
พี่นโม พี่นโมพี่นโมอย่าทิ้งมะลิไปเลยนะจ๊ะ นะ มะลิไม่มีใครแล้วนะพี่นโม
พี่ไม่ได้ทิ้งมะลินะมะลิ พี่ จะเป็นพ่อของลูกของมะลิ ตามที่พี่สัญญาเอาไว้ แต่มะลิควรจะให้โอกาสพี่ได้ทำตามสัญญาที่พี่ให้กับน้อยด้วย ถ้ามะลิยังไม่ลืม ว่าพี่กับน้อยรักกัน ก็ปล่อยพี่ซะ ใครจะมองน้อยเปลี่ยนไปแต่สำหรับพี่น้อยก็ยังเป็นน้อยคนเดิมของพี่ไม่มีเปลี่ยน
น้อยไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันเตรียมงานแถลงข่าวแล้ว
เป็นดาวมันยากแต่การรักษา ความเป็นดวงดาวให้วิปริบพริบพราวมันยากกว่าการเป็นดาวดวงใด ในยามใกล้ดับ ดาวมองหันหลังกลับไป จะทิ้งฝันได้อย่างไรเมื่อเคยทิ้งใครมาเป็นดวงดาว